ท้าหาคำตอบอันดับหนึ่งจากรายการสี่ต่อสี่ Family Game ให้ถูกสิบข้อพร้อมแล้วเริ่มครับ มา ตอนน้องผู้หญิงมักจะทาครีมตรงไหน
หน้า
ขา
ไข่
หน้า
ขาไม่ใช่ครับ
ไข่ ไข่
ผลไม้อะไรที่กินได้เลยโดยไม่ต้องปอกเปลือก
ฝรั่งฝรั่ง
แอปเปิล
แอปเปิลถูกเอาหนึ่งได้แล้วหนึ่งละ
ทุเรียนทุเรียนทุเรียน
สัตว์อะไรที่คนเลี้ยงไว้ในบ้านไม่ปล่อยไปข้างนอก
แมว
อ่าแมวแมว
งูงู
แมวถูกเฮ้ยสองข้อแล้ว
ปั่น
อะไรที่จะละลายเมื่อเจอกับความร้อน
ไอติม
ไอติมยังไม่ถูก ควรจะใช้วิธีใดในการทำให้ผมเต็งตรง
อ่าเยลเยล
ใดใดใด
อะไรนะใส่เยลไม่ใช่
เยล
ใด
หนีบหนีบเครื่องแต่งกายใดที่คนจะขาดไม่ได้เมื่อออกจากบ้าน
เกงใน
เสื้อ
กางเกงใน
เสื้อ
เสื้อถูกต้องเออ งานใดที่เราเห็นคนถ่ายรูปคู่กัน
งานแต่งงาน
แต่งงานแต่งงาน
แต่งงาน
งานแต่งงานถูกต้องเฮ้ย ของใช้ชิ้นใดที่ลงท้ายด้วยสระอี เฮ้ยของใช้
อุ้ยเดี๋ยวติดแบน
อะไรนะ
หวี
หวีหวีหวี
วีอ่ะถูก
เดี๋ยวติดแบนนะ
คนเรามันจะกั้นหายใจในการทำอะไร
ดำนะ
อะไรนะ
คนเรามันจะกั้นหายใจในการทำอะไร
ดำน้
อ่าดำน้ำดำน้ำ
ตาย
ดำน้ำถูกสิ่งใดจำเป็นเมื่อเราต้องไปอาบแดด
กางเกงใน
อ่า
ำบิกินี่
อ่าไอยกทรงยกทรง
ลงทรงไม่ใช่คิดว่าแน่
เอาไปตากแดดก็ที่ไปแดด
อะไรที่คนสามารถเลื่อนได้
ฮะไส้เลื่อน
ใช่
ประตู
เลื่อยเลื่อย
เลื่อยไม่ใช่ประตู เครื่องดื่มใดที่คนมักจะดื่มเพื่อคลายร้อน
อ่า
ฮะ
ไอติมไอติม
ไอ้กาแฟ
น้ำอัดลมเครื่องดื่มนอกจากมีดของมีคมใดที่ต้องระวังในการใช้อาจบาดเจ็บได้
กระดาษ
เข็มเข็ม
เข็มกรรไกรไม่ใช่
คมเขาเรียกคม
ขนมไทยอะไรที่ต้องใช้ใบตองในการมัด
อ่าขนมต้ม
ข้าวต้มมัด
ขนมต้มข้าวต้มมัดคนละดันนะไม่ใช่นะอะไรที่คนมักลืมวางไว้ที่โซฟา
มีดมีด
รีโมทรีโมท
อ่า
หมดเวลาอืมไม่ทันนะคะ
รีโมท